Zignature Trader สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่า indicator เพื่อเทรดคู่กับสัญญาณ Zignature ค่ะ ซึ่งจะลดความเสี่ยงแล้วก็สามารถทำกำไรได้โดยง่ายค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราไปที่ F ตัวบนนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปที่กราฟหลักค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ เลือกโหมด Oscillator นะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้นั่นก็คือ Sto Oscillator นั่นเองนะคะอ่ะค่าของ Sto นะคะ เราจะให้เป็นเดิมๆหมดเลย แต่ให้มาเปลี่ยนตรงที่ price ตรงนี้ให้เป็น close นะคะ แล้วก็วิธีเนี่ยให้เป็น exponential ค่ะ ทีนี้ในส่วนของสีนะคะ เราจะตั้งเป็นสีดำแล้วก็ตั้งเป็น 1 พิกเซล เราจะไม่ใช้เส้น Sto นะคะในการวิเคราะห์กราฟ แต่เราจะมาใช้ตรงเลเวลแทนนะคะ ความสำคัญของเลเวลนะคะ จะบอกจุด oversold ให้เรานะคะมาเพิ่มเส้นเลเวลเป็น 20 80 90 10 70 30 แล้วก็ 50 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดกลับค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วให้เรานะคะมาเช็คที่หน้าจอว่าเส้น Sto นะคะที่เป็นเลเวลเนี่ยปรากฏอยู่ที่หน้าจอเราแล้วหรือยัง หลังจากนั้นนะคะไปเพิ่ม indicator อีกหนึ่งตัวค่ะ ไปกดขึ้นกลับไปกดที่ตัว F ข้างบนนะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่หน้าต่าง indicator 1 เพราะเครื่องมือตัวนี้นะคะ เราจะใส่ในช่อง Sto นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นมากด F บวกนะคะ แล้วเลื่อนขึ้นไปให้สุด เข้าไปที่โหมด Bill Williams นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Alligator นะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ ให้เราตั้งค่าเดิมหมดทุกอย่าง แต่ตรงที่วิธีให้เลือกเป็น exponential นะคะ แล้วก็ใช้กับ Vegetative Close นะคะต่อไปนะคะ ในส่วนของสีที่เป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวก็ให้เป็นค่าเดิมหมดเลย หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็กดกลับ แค่นี้นะคะ เราใช้เครื่องมือแค่ 2 ตัวในการวิเคราะห์กราฟนะคะ แล้วก็เทรดกับสัญญาณ Zignature ค่ะสำหรับใครที่สนใจทำกำไรกับ Zignature Signal Application สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และก็ App Store ค่ะ